สวัสดีครับมื้อนี้พบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาชม โค้งพญานาคเนาะครับตัวที่3อยู่นอกถ้ำเนาะ ตัวนี้ความสูง2เมตร ความสูง2เมตรก็ติเอาตัวเด็ดมาฝากคือเขาครับมื้อนี้ ได้มานำจากอาจารย์64คือมื้อบุญเขาประดับดินเนาะเพิ่นก็ได้ในนิมิตเลยถาม เพิ่นว่าได้ในนิมิตเนาะ เมื่อนี้ก็เตียวตัวเด็ดมาฝากคือเก่าครับนี่ครับโครงสร้างมัดเมื่อวานนี่เนาะ พอดี เมียรวมบุญเขาประดับดินอยู่บ้านแล้วก็มา ช่วง4 โมง มาหอดก็เลยมามัดตะข่ายเนาะครับเนาะมัดเหล็กโครงเหล็กเป็นพญานาค ตัวที่3ความสูงเลาะให้รอดได้เนาะครับประมาณนี้ ให้คนรอดได้รอดไปรอดมาได้ ครับ มัดเมื่อวานนี่ครับมัดเมื่อวานนี่ นี่ครับความสูง เพิ่นให้ลอดได้เนาะ ลอดจากมุมพุ่นแล้วก็มาลอดมุมนี้ มุมนี้ก็ลอดมุมนี้ออกไปพูนทางของน้ำเพิ่นว่า อันนี้ด้านหางครับด้านหาง เหล็กบ่ทันพ่อยังติดสั่งเหล็กมาอีกเนาะ ก็เลยโจโจไว้บ่ทันได้มัด มัดเมื่อวานนี่ครับมัดเมื่อวานนี่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง โง่โค้งหางสุดท้ายเนาะ โค้งหางสุดท้าย หางก็ติไปประมาณขึ้น เดไปทางปู ผ้ากระจายเนาะหางมัน ครับด้านนี้ก็เป็นหางส่วงหางคนก็สามารถลอดได้ครับบ่ได้สูงบ่ได้ต่ำครับ เฮ็ดให้กาว่าประมาณลอดได้ ประมาณลอดไปลอดมาได้เนาะ เพิ่นว่าบาง เที่ยวคนมาขอโศกขอลาภอยาก ลอด ขอพรเนาะ ก็เฮ็ดให้คนได้ลอดได้ ครับมัดเมื่อวานนี่ครับมัดเมื่อวานนี่ มาตาบ้านแปลบุญขบรับดินเนาะ มาก็เลยมามัด จากโค้งสุดท้าย ก็มาหาด้านกลางแล้วก็ไปทางด้านหัวเนาะครับ ด้านหัวก็ติเดียวนั่งลานมาตั้งอีกทีนึง จังติดแตงส่วงหัวได้เพราะว่ายังสูงเนาะ ทั้งๆกับพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกครับ ทั้งไตกับหลวงปู่เทพโลกอุดรเนาะครับเนาะ เมื่อนี้ก็เตียวตัวเด็ดมาฝากครับ ได้ตัวเด็ดมาฝากคือเขา อาจารย์64เพิ่นเขาอยู่ตลอดเนาะ ครับด้านในเนาะครับด้านใน แล้วด้านในก็เลยออกไปทางด้านนอกเนาะครับพญานาคสองตนแล้วก็ คู่หนึ่งอยู่ทางในเนาะ คู่หนึ่งทางใน พอดีแล้วแล้วเพิ่นก็จะได้ปูกระเบื้อง เพิ่นก็จะได้ปูกระเบื้องเพิ่น นี่ครับก็ได้ตัวเด็ดมาฝากครับ ตัวเด็ดเนาะ เพิ่นได้หางเดียวครับเพิ่นได้หางเดียว คือ70เนาะ1 กันยา6ว่า65เนาะครับบน64ครับ นี่เนาะครับ <coughs> 1 กันยา 65ครับเพิ่นได้70เนาะครับจากอาจารย์64เพิ่นก็เข้ามาอยู่ตลอดเนาะ พอดีเมื่อวานนี่เขาประดับดินเพิ่นก็มาเทศอยู่หั่นละพอดีเลิกงานก็ได้ถามกันเนาะ ถามกันถามว่าตัวเด็ดน้ำเพิ่นเพิ่นเคยเฮ็ดสูตรได้ สูตรเพิ่นนี่ที่เข้าทุกงวดครับ อาจารย์64เนาะคณะนี้ก็อยู่ในถ้ำครับ วัดป่านาดูน นี่ครับตัวที่สอง ครับส้มด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าเพิ่นครับ ความยาวเนาะครับความยาว11เมตรครับความยาว11เมตร แต่ละโตเนาะแต่ละองค์แต่ละตนเนาะ ความยาว11เมตร ด้านข้างก็เป็นพระพุทธเจ้า ตั้งอยู่ประมาณ9รูปเนาะครับ9รูปด้านข้างเนาะ ซึ่งสถานที่นี้เนาะสถานที่นี้เป็นสิ่งหม่อง กราบไหว้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในนี่ก็ ท่านผู้ชมมาแวะไปแวะมาย่ามมาส้มมาเขามาทำบุญทำ ท่านก็จังมาแวะกราบไหว้ขอพรได้เด้อครับเด้อ มาขอพรจากเพิ่นได้ อันนี้พระพุทธเจ้าปางสายญาติกับปั้นไว้ตั้งหลายปีแล้วครับ ถ้ามีผู้สนใจอยากได้พระพุทธเจ้าปางสายญาติหรือ ปางต่างๆเนาะปั้นให้ได้เมิด หน้าตัก5 เมตรลงมาครับ องค์นี้ก็3 เมตรครับความยาวเพิ่น3 เมตร ความยาว3 เมตร ครับถ้าหากอยากได้เนาะสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่เป็นพญานาค7 เศียร9 เศียรปั้นได้ครับ ขณะนี้ก็เฮ็ดอยู่ข้างนอกเริ่มลงมือเมื่อวานนี่เนาะ เริ่มลงมือเมื่อวานนี่ก็ มื้อนี้ก็สิมัดตะข่ายไปถ่าเหล็กเนาะซ่อมเพิ่นเอาเหล็กมาอีกมาเพิ่มเฮ็ดด้านหางท่านนี่พ่อเนาะกับหัว ก็สิมัดตะข่ายรอบโตไปซะก่อน ครับสวดทรงของปูเนาะ ความยาวก็11 เมตรคือกันครับ ถ้าหากอยากมากราบไหว้สักการะขอพรก็ เชิญนะครับเด้อที่วัดป่านาดูนเนาะครับเนาะสถานที่นี้เพิ่นติปั้นทุกสิ่งทุกอย่างไว้หลายอย่างหลายแนว บ่ได้พาท่านผู้ชมชมโดยรอบ ก็อยู่แค่นี่เนาะ แค่ถ้ำ มีไปหมดครับเพิ่นปั้นไว้ตาม สถานที่เดินวัดเพิ่นเนาะ หลายอย่างหลายแนว นี่ครับพญานาค พญานาคโตเฮ็ดเมื่อวานนี่เนาะ เฮ็ดเมื่อวานมัดโค้งเหล็กเมื่อวานนี่ ครับมัดโค้งเหล็กก็ เหลือด้านหัวท่านได้แต่งเนาะ เมื่อนี้ก็ติมัดตะข่ายถา มัดตะข่ายถาเหล็กเพิ่นเอาเหล็กมาใหม่ ก็ติมาเสริมด้านหางเนาะ ความสูงประมาณรอดได้เนาะครับความสูง บ่ให้ต่ำ ครับโค้งดุงๆไปทางนี้เนาะ ความยาวก็13 เมตรครับ ความยาว13 เมตร หางก็ติ ขึ้นมาประมาณนี้เนาะหางขึ้นมาประมาณนี้ ครับที่พาท่านผู้ชมชมได้รอบอีกเนาะ สถานที่ของเพิ่นมีอย่างแน่ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปชมน้ำกัน ครับ ด้านนั้นก็คือพระพุทธเจ้าปางลำพึงเนาะครับสูง3 เมตร ซ้ำกันกับ พระพุทธเจ้าปางสายญาติเนาะครับ นี่ก็คือแม่วาลินีเนาะครับ แต่ก่อนว่าติปั้นเป็นแม่นาคีเจ้าแม่นาคีเพิ่นก็เลยตั้งชื่อใหม่บ่ให้ซ้ำกันหลายเนาะ ครับด้านหาง เป็นป่าเนาะ ถ้าสนใจอยากให้ไปปั้นใส่ตามวัดตามว่าก็มาติดต่อได้เด้อครับเด้อ ครับนี่กล้วยด่างครับกล้วยด่าง ของแท้ครับบ่ได้ย้อมสี ของแท้ นี่ต้นใหญ่เนาะ ต้นนี้ต้นใหญ่หมูก็หมู ของแท้ครับเนี่ย ปูศรีสุโธครับ ด้านนี้ก็ปูศรีสุโธเนาะถือลูกแก้ว ครับมีแต่กล้วยด่างทั้งนั้นครับของแท้ทั้งนั้นแล้วครับอยู่นี่ครับ หลวงปู่เทพ สุวรรณ ครับมีแต่ของแท้ครับ ต้นน้อยๆก็ไล่คือกันครับ ต้นน้อยๆก็ไล่คือกันเนาะ นี่หลวงปู่ ศรีสุโธเนาะ ครับมีแต่กล้วยด่างทั้งนั้นครับ นี่ก็คือต้นน้อยเนาะ ต้นน้อยเขาก็ขยายออกมาใหม่ท่านได้สีแดงครับ อันนี้แม่สุภาลิสินีเนาะครับนี่ คือฝนตก คือน้ำย่อยข้างคือเฮียเพิ่นเนาะครับ ครับลักษณะของเพิ่นขอโศกขอลาภขอพร ถือลูกแก้วสามประการ เพิ่นขอพรเนาะ ขอโศกขอลาภ ครับด้านหางก็เป็น หางก็คล้ายๆคือหางปลาคือเก่านะครับ หากสนใจอยากปั้นก็มาติดต่อกันได้ครับ ติดต่อกันได้เนาะปั้นให้ได้หมดทุกอย่างครับ นี่ก็พญานาคคู่หนึ่งอยู่พระศรีวลีเนาะ พระศรีวลี พาท่านผู้ชมส้มไปเรื่อยหอดปูใหญ่พุ่นเนาะ นี่พญานาคคู่หนึ่งครับ มีหนวดพร้อมครับมีหนวดพร้อม มีหนวดคล้ายๆคือมังกรเนาะออกครึ่งมังกร อยากได้ก็มาติดต่อได้ครับ พระศรีวลี ของนี่ก็พญานาคเจ็ดเศียรเนาะ เพิ่นก็ได้ตัวอย่างมาให้เฮ็ดมาปั้นก็ปั้นไปตามตัวอย่างครับตัวอย่างเพิ่นเอามาให้ ก็ปั้นไว้หลายปีแล้ว อันนี้ก็สูง ความสูงความยาวก็3 เมตรคือกันเนาะครับ ความยาว3 เมตรคือกันครับ ปางบรรพุทธเนาะ ความยาว3 เมตรคือกัน นี่ครับพญานาค3 เศียรหรือ9 เศียร7 เศียรก็ปั้นให้ได้หมด หน้าตัก5 เมตรลงมาครับปั้นได้ครับพระ หน้าตัก5 เมตรลงมาเนาะ ครับพระพุทธเจ้าน้อย อยู่ด้านเมฆเพิ่นก็ติให้ปั้นพระพุทธเจ้าน้อยองค์หนึ่งกับพญานาคเดี๋ยวตนหนึ่งเนาะ3 หัว3 เศียร นี่ครับ หลวงปู่ท่านใจเนาะนี่ปั้นขึ้นเดียวครับนี่ ก็ออกจากด้านเมฆแล้วก็ติมาเอาคำเลาะก็ติมาปั้นหลวงปู่ท่านตา บ่เป็นท่านใจเนาะบาดนี้เนาะที่ท่านตาว่าซั่นเพิ่นว่าท่านตา ครับมีแตะกล้วยด่างทั้งนั้นครับอยู่นี่ครับ ตะกล้วยด่างนี่แม่นางตอนนี้เนาะปั้นไว้แต่หลายปีแล้ว ปั้นไว้แต่หลายปีแล้ว นางธรณี ปั้นไว้แต่ปี58เนาะครับ ปั้นไว้แต่ปี58ครับนางธรณี ทางนั้นก็ หลวงปู่ศรีวิไสเนาะครับด้านนั้นปู่ศรีวิไส ครับสถานที่นี่ก็ ศักดิ์สิทธิ์ครับมาขอพรนำกันถ้าหากผู้ใดอยากขอพรขอโศกขอลาภก็เชิญครับ มีแต่กล้วยด่างทั้งนั้นครับอยู่ในวัดป่าเพิ่นมาส้ม ของแท้ครับ ส้มของแท้ บ่ได้ย้อมสี ครับของแท้ ครับ ส้มอีกเทื่อนึงเนาะ70เนาะครับเนาะเพิ่นให้หางเดียว70อาจารย์64เนาะอาจารย์64เพิ่นให้70เพิ่นก็เข้าอยู่เรื่อยครับเพิ่นได้อยู่เรื่อย มาลุ้นน้ำกันลองเบิ่งเด้อครับเด้องวดนี้ ก็มาลุ้นอีหลีครับมาลุ้นเอาเลย โศกๆมันหมานวันที่1 กันยาเนาะเพิ่นให้ตรงๆเลย770ครับ สุดท้ายนี่ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อครับเด้อ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆถือเลขถือหวยนำกันวันที่1 กันยาเนาะ โศกโศกมันมาน เพิ่นว่าอย่านอนตื่นสายอย่าหน่ายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเพิ่นว่าเนาะ นอนตื่นสาย ตลาดจะวายสายบัวจะเน่าเพิ่นว่าเนาะฝ้าวตื่นฝ้าวลุกสวัสดีครับ